Nice meeting you.
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูเหล่าคนดังค่ะ แขกผู้มีเกียรติในงาน Bvlgari ที่ได้มาถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่าภายในงาน High Jewelry Show and Gala Dinner ว่ามีใครบ้างนะคะที่ได้มาแชะภาพคู่กับน้องลิซ่าของเรา แล้วก็อัพรูปอะลงทาง ไอ จี ส่วนตัว แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะไม่พูดถึงพี่แอนฮัทเวย์พี่ปริยังกาโชปราแล้วก็คุณพ่อบาบิน ซี อี โอ ของ Bvlgari แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพามาดูคนอื่นบ้างค่ะ ที่ไปร่วมงานในคืนนั้น ว่าเขาคือใครบ้างที่มาขอน้องลิซ่าถ่ายภาพคู่ด้วยอ่ะมาที่คนแรกกันก่อนเลยนะคะ กับภาพคู่น้องลิซ่าที่ถ่ายกับอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส อย่างกาล่าบรูนี่ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเธอคนนี้ปังมากค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ กาล่าบรูนี่เป็นทั้งนักร้องนะคะ แล้วก็นางแบบแฟชั่นชาวอิตาลีที่โด่งดังมากๆในอดีต มีรายงานว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย กาล่าบรูนี่กลายเป็นนางแบบนะคะ ที่มีรายได้สูงที่สุด ยี่สิบ อันดับแรกในตอนนั้น ทำในงานเลี้ยงคืนนั้นเนี่ยของ Bvlgari เอง เธอก็ยังได้รับบทเดินแบบปิดท้ายโชว์ในงานนี้ พร้อมทั้งร้องเพลงสุดพิเศษในงานเลี้ยง Gala Dinner อีกด้วยอ่าและนี่ก็คือภาพคู่นะคะ ระหว่างคุณกาล่าบรูนี่แล้วก็น้องลิซ่าของพวกเราค่ะ มาต่อกันที่คนที่สองนะคะ กับคุณริชาร์ด เจโนริโอ รองผู้จัดการบรรณาธิการของนิตยสารมาดามฟิกาโรปารีส ที่ได้เข้ามาถ่ายรูปคู่ร่วมกันกับน้องลิซ่าในงานนี้นะคะ พร้อมโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความลงทาง ไอ จี ส่วนตัวว่า New Friend มาต่อกันที่คนที่สามนะคะ กับคุณนีน่ากาเซียค่ะ เป็นนักข่าวสายแฟชั่นชาวโคลัมเบียอเมริกันนะคะ หัวหน้าบรรณาธิการของ แอล ยู เอส เอ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยสีสาวแบล็คพิงค์ได้เคยขึ้นปกในฉบับเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ด้วย ก็ถือว่ามีโอกาสได้เจอกับน้องลิซ่าในงานเลี้ยงครั้งนี้นะคะ แถมที่สำคัญเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าคืนนั้นเนี่ยน้องลิซ่านั่งใกล้กับพี่นีน่าสุดๆค่ะ สองสาวก็เลยได้มีโอกาสถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมกันนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เองคุณนีน่าก็เคยออกมาทวิต Happy Birthday ให้กับน้องลิซ่าในวันเกิดด้วย มาต่อกันที่คนที่สี่กันเลยดีกว่านะคะ กับหนุ่มหล่อที่ฮือฮากันไปแล้วก่อนหน้านี้ แซคคารีลูนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยจริงๆนะ กับอภิมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงค่ะ ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท Philip Auctioneers รวมถึงเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หนุ่มหล่อคนนี้เป็นที่ฮือฮาในวงสังคม ก็คือ part ของการที่เขาเป็นนักสะสมนาฬิกาแบรนด์หรูค่ะ โดยประวัตินะคะ เห็นบอกว่าเริ่มสะสมมาตั้งแต่อายุ สิบห้า จนถึงทุกวันนี้นะ หนุ่มแซกเนี่ยเขาก็เลยเป็นลูกค้าระดับ วี วี ไอ พี ของแบรนด์นาฬิกา high-end ระดับโลกในหลายยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Patek Philippe Richard Mille หลุยส์วิตตรอง วาชรองกงสตองแตง แล้วก็อีกมากมายหลายรุ่นที่เป็น Limited Edition ในราคาที่สูงแล้วก็หายากมาก ก็เป็นว่าได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่าภายในงานนี้ด้วยนะคะ แถมที่สำคัญดูเหมือนว่าหนุ่มแซกเองเขาจะมีดีใจมากๆเลยนะ เป็นพิเศษทีเดียวเชียว เพราะว่าเขาได้โพสต์ภาพคู่ลงทางไอจีส่วนตัว พร้อมกับบอกว่า โอ้ my god ลิซ่าขอบคุณ Bvlgari มากๆเลยสำหรับโอกาสนี้ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสเจอกับเธอครับ อ่ามาต่อกันที่คนที่ห้าค่ะกับคุณอลิซาเบธามารานะคะ หัวหน้าฝ่ายสื่อสารระดับโลกของ Bvlgari บริหารความสัมพันธ์กับเหล่าคนดังอุตสาหกรรมบันเทิง แล้วก็งานการกุศล ก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กันกับน้องลิซ่าภายในงานเลี้ยง แล้วก็เจ้าตัวเองก็ได้อัพภาพคู่กันเนี่ยของน้องลงทาง ไอ จี ส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่คนที่หกค่ะกับคุณลูเซียซิเวสตรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Bvlgari Jewelry แล้วก็ผู้ชนะรางวัล Gem Award for Jewelry Design ในงาน Gem Award ประจำปีครั้งที่ สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่กรุงนิวยอร์ก อันนี้ก็คือมาอัพทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอนะคะ กับโมเมนต์เซลฟี่ร่วมกันกับน้องลิซ่าลงทาง ไอ จี ส่วนตัวของเขาเลย มาต่อกันที่คนที่เจ็ดนะคะ กับคุณชอลลีค่ะ กรรมการผู้จัดการของ Bvlgari ที่ประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้มาโพสต์รูปคู่น้องลิซ่าลงทาง ไอ จี ส่วนตัวด้วยนะคะทุกคน มาต่อกันที่คนที่แปดค่ะ กับนักข่าว Celebrity อาหรับ ผู้ได้ขึ้นชื่อว่าเจอคนดังมาแล้วเกือบทั่วโลกจริงๆ ถ้าใครติดตาม ไอ จี ของคุณอันนันอยู่ก่อนนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าคุณลุงเขาถ่ายรูปคู่กับคนดังมาแล้วมากมายจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแองเจลิน่าโจลี เอมิเลียคลาร์ก เจสสิก้าอัลบา นิโคลคิดแมน เบเนดิกคัมเบอร์แบช แล้วก็อีกหลากหลายคนเลยทีเดียวค่ะ คือคุณลุงเนี่ยเขาได้มาโพสต์ภาพคู่กับน้องลิซ่าทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะ แล้วก็พร้อมกับข้อความสุดประทับใจนะคะ ว่าระหว่างงาน Gala Dinner แล้วก็งานจิวเวลรี่โชว์ของ Bvlgari เนี่ย ผมได้พบกับเหล่าคนดังมากมาย แต่ที่สำคัญที่สุดคือเด็กสาวคนนี้ ลิซ่าที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ และเป็นที่รักที่ใครๆทั่วโลกก็ต่างชื่นชอบ เธอเป็นคนงดงามมาก ยิ้มแย้ม เป็นกันเอง แถมที่สำคัญเธอต้อนรับผมอย่างอบอุ่นด้วยนะ อ่ามาต่อกันที่คนที่เก้านะคะ กับคุณชยุดาเจียรวนนท์ค่ะ ตำแหน่ง private banker กับธนาคารเพื่อการลงทุนข้ามชาติ แล้วก็ให้บริการทางการเงินอย่าง ยู บี เอส นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เธอคนนี้คือลูกสาวคนโตของคุณแม่ขวัญใจ แล้วก็คุณพ่อชัชวาลเจียรวนนท์นะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการ Group Investment แล้วก็กรรมการบริหารบริษัท True Corporation ค่ะ อ่าจริงๆก็ยังมีมากกว่านี้อีกนะคะ ทุกคนกับแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาขอน้องลิซ่าถ่ายรูปในงานนี้ เช่นทีมงานอ่า Bvlgari จากไทย หรือว่าเป็น Vogue ประเทศไทย แต่พอดีเนี่ยแอดมินไม่มั่นใจนะคะว่าจะลงภาพได้ไหม ก็เลยเน้นโฟกัสไปที่บุคคลที่ลงภาพคู่กับน้องลิซ่าทาง ไอ จี ดีกว่านะคะอ่าและนี่ก็คือแขกผู้มีเกียรติภายในงานเลี้ยงคืนนั้นณสถานทูตอิตาลีประจำกรุงปารีส กับงาน High Jewelry Show แล้วก็ Gala Dinner ของ Bvlgari ค่ะสั้นๆง่ายๆก็คือมีแต่แขก วี วี ไอ พี อะค่ะทุกคนไฮโซรวยหรือไม่ก็เป็นเซเลบริตี้คนดังนักข่าว หรือว่าบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่น อะไรประมาณนี้แหละที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอนำมาเมาส์มอยไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ